ถ้าปล่อยไว้ต้นเพิ่นก็สิตาย วิธีก็ง่ายง่ายค่ะ เก็บกินได้โดนโดนค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งมาแนะนำอ่าต้นกะเพราว่าเฮ็ดแนวใดเราจั่งสิเก็บกินได้โดนโดนโดยที่ว่าเราบ่ต้องปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้สำหรับเราปลูกไว้กินข้างบ้านเราเนาะค่ะเนาะ สำหรับในครอบครัวก็บ่ยากค่ะ ง่ายง่ายปลูกกะเพราน่ะค่ะเนาะ อ่า วิธีการปลูกก็หักกิ่งมาเสียบลงดินเลยเนาะค่ะเนาะ ก็รดน้ำให้มันชุ่มชุ่มพอมันติดรากแล้วเราก็มาใส่ปุ๋ยขี้ไก่ขี้วัว อันที่เราหมักไว้แล้วเนาะค่ะเนาะ ค่ะ การดูแลก็รดน้ำให้มันชุ่มตลอดเนาะค่ะเนาะ ก็บ่ยากง่ายง่ายปลูกกันง่ายง่ายเนาะค่ะเนาะสำหรับกะเพรา อ่า อะ สิพามาเบิ่งอันนี้ อันที่เจ้าของปลูกไว้เอาประสบการณ์ของเจ้าของมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ อยากให้ปลูกค่ะกะเพรานี่แนะนำให้ปลูก อั่น เอาไว้ใช้เอาไว้กินในครอบครัวเราเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็ปลูกบ่หลายค่ะ แต่ก็กินนำบ่ทันเด็ด เด็ดยอดเรื่อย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 บ่ให้เพิ่นแตกเนาะค่ะเนาะ เราก็บ่ต้องปลูกใหม่เนาะค่ะเนาะ วิธีการก็คือว่าเราบ่ให้เพิ่นแตก แตกยอด แตกยอดเพื่อที่ว่าเพิ่นสิเป็นหมากอะนะ เราบ่ต้องบ่ต้องให้เพิ่นแตก เราเด็ดออกไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่ นี่คือจั่งคือจั่งนี่บ่ต้องให้เพิ่นแตกหมากออกมาจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือลักแตกออกมาเนาะค่ะเนาะ คือว่าบ่เห็นก็เลยปล่อย แต่ก็บ่หลายดอกค่ะ ถ้าถ้าแม่นว่าเราเราเราพ้อว่า เออ กำลังแตก แตกดอกสิเป็นหมากจั่งซี้น่ะ ให้เราเด็ดออกไปเลยเนาะค่ะเนาะ นี่นี่คือจั่งนี่นี่คือจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ บ่ต้องให้เพิ่นแตกเด้อค่ะเด้อ ให้เด็ดออกไปเลย ภาพก็บ่ค่อยชัดปานใดค่ะ นี่ นี่เราเราสิบ่ให้เพิ่นแตก เราสิเด็ดยอดเพิ่นออกไปเลย เด็ด เด็ดยอดเรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ เว้าง่ายง่ายก็คือเพิ่นก็สิแตกให้เรากินได้เรื่อยเรื่อยเนาะค่ะเนาะ สำหรับกะเพรานี่ ปลูกง่ายง่ายปลูกบ่ยาก ดูแลก็บ่ยากเนาะค่ะเนาะ ใส่ขี้วัวไว้แล้วก็เราก็มารดน้ำให้ชุ่มตลอด แต่ว่าเราต้องใส่ใจดูแลแหน่จักหน่อย คือว่าบ่ให้เพิ่นบ่ให้เพิ่นแตกยอดแบบสิเป็นสิเป็นดอกสิเป็นหมากน่ะนะ ถ้าเพราะว่าถ้าแม่นเราปล่อยไว้ให้เพิ่นเป็นหมากแล้วนี่ ต้นเพิ่นก็สิตายเลยค่ะ อันนี้คือเอาประสบการณ์ของเจ้าของมาเว้าสู่พี่น้องฟังเนาะค่ะเนาะ โอ๊ย มื้อนี้ก็ขอโทษเด้อค่ะ มันภาพบ่ค่อยชัดปานใดค่ะ ค่ะ นี่ค่ะก็สิเก็บกินได้ตลอดเนาะค่ะเนาะ กะเพราผัดกะเพรา กะเพราหมูกะเพราไก่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอ่า อ่าต้นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ที่ว่าบ่บ่ได้บ่ได้ดูแลเพิ่นเนาะ บ่ได้บ่ได้เด็ดยอดเว้าง่ายง่ายซะ เพิ่นก็เลย เป็นอันดอกเตรียมสิเป็นหมากค่ะ เต็มต้นอยู่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง อันนี้ก็คือเราก็เก็บได้เรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ ยอดกะเพราแตกเรื่อยๆให้เรามาเก็บกินได้เรื่อยๆค่ะ ค่ะ ปลูกแค่เทื่อเดียวค่ะ บ่ต้อง บ่ต้องปลูก ปลูกหลายเทื่อ คือว่าเราปลูกบ่หลาย ปลูกแค่พอกินในครอบครัวจั่งซี้นะ ค่ะ แนะนำให้ปลูกเลยค่ะสำหรับกะเพราค่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวสิพามาเบิ่งต้นหน้าบ้านเนาะค่ะเนาะ เราบ่ต้องไปซื้อเขาเนาะค่ะเนาะ สำหรับกะเพรานี่เราสามารถที่จะปลูกกินเองได้ บ่ต้องปลูกหลาย ลดรายจ่ายเราพร้อมค่ะ ง่ายง่ายปลูกก็บ่ยาก ปลูกง่ายง่ายค่ะ ค่ะ นี่นี่สำหรับต้นนี่ค่ะ นี่ คือว่าเราบ่ได้ เราบ่ได้ อั่น ออกมาเก็บยอดเพิ่นน่ะนะ เพิ่นก็เลยแตก นี่จั่งซี้เพิ่นก็สิตายเดะค่ะบัดนี้เนาะ เพิ่นก็สิตาย นี่ ก็เลยปล่อยไว้ให้เพิ่น ให้เพิ่นแก่ก็คือเอาหมากเพิ่นเลยค่ะ เป็นหมากแล้วเพิ่นก็สิตายค่ะ บัดนี้เราต้องได้ปลูกใหม่ค่ะ ค่ะ ค่ะ สำหรับมื้อนี้ก็คือ ขอแนะนำต้นกะเพราเนาะค่ะเนาะ ให้เด็ด ให้เด็ดยอด เด็ดยอดออก เราก็สิเก็บกินได้เรื่อยๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะที่กดติดตาม ขอบคุณค่ะ